สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเดินทางมาอีกมณฑลหนึ่งนะครับ เป็นมณฑลที่มีความสำคัญ ในเชิงประวัติศาสตร์ ในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงการเมืองของประเทศจีนทีเดียวนะครับ มณฑลเจียงซู มณฑลเจียงซูนั้นถือว่าเป็นมณฑลที่มีนักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนมากที่สุด นั่นก็ทำให้มณฑลนี้ มีสัดส่วนของ จี ดี พี สูงมากครับ เราจะเห็นได้นะครับว่าใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่มณฑลเจียงซูนั้น มีพื้นที่ น้อยกว่าประเทศไทยถึง ห้า เท่า แน่นอนครับประชากรของเขามีมากกว่าเมืองไทยประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นที่สำคัญคือว่า มณฑลเจียงซูกลายเป็นมณฑลที่ ขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจทุกทุกปีแหละครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่ามณฑลเจียงซูนั้นเติบโตมากกว่าประเทศจีนที่ถัวเฉลี่ยเติบโตกันประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญถามว่าเหตุผลที่เขาเติบโตมากอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าทรัพยากรบุคคลครับ ในมณฑลเจียงซูนั้นมีมหาวิทยาลัยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มหาวิทยาลัย และที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือว่าเป็นรายได้มาจากภาคอุตสาหกรรม และที่สำคัญที่เราจะเห็นได้นะครับว่ามณฑลนี้ มีนักค้นคว้าวิจัยทำให้มณฑลเจียงซู มีการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สินค้าของมณฑลเจียงซูขายไปทั่วโลกครับ ในขณะเดียวกัน ก็มีบริษัทต่างๆทั่วโลกเข้ามาตั้ง สามร้อย กว่าบริษัท นั่นก็หมายความว่าเขาได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ ตลาดใหม่ๆ เข้ามา ในมณฑลเจียงซู แล้วมณฑลเจียงซูก็ใช้พื้นฐานที่ตัวเองมีนั่นแหละครับ มาพัฒนา และมากไปกว่านั้นมณฑลเจียงซูถือว่าเป็นผู้นำของการทำ อาร์ แอนด์ ดี เรื่องของหยูกยาครับ เพราะว่ามณฑลเจียงซูถือว่าทำ อาร์ แอนด์ ดี มากที่สุด ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าประเทศจีนสามารถพัฒนาไปอย่างนี้ได้ ก็เป็นเพราะว่ามีมณฑลอย่างเจียงซูนี้หลายแห่งครับ ที่มีบุคลากรที่ดีจากการที่เขามีสถาบันการศึกษา เขาผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ และรัฐบาลมีนโยบายที่ถูกต้องครับว่ารัฐบาลนั้นจะไปลงทุนในทาง อาร์ แอนด์ ดี ครับ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยนั้นควรจะต้องเรียนรู้ เราควรจะให้ความสำคัญนะครับ เรื่องของการผลิตบุคลากร โรงเรียนของเรามหาวิทยาลัยของเรานั้นควรจะต้องผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ แล้วนโยบายรัฐบาลนั้นควรจะต้องเป็นนโยบายที่สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการค้นคว้าและวิจัย มิฉะนั้นนะครับประเทศไทยของเราจะล้าหลัง แล้วก็จะถูกประเทศหลาย ๆ ประเทศแซงหน้าไปเรื่อยๆ